อันนี้เป็นรุ่นอนุสรณ์102 ปีแต่มีหลายบล็อก แต่หนุ่มจะพูดถึงภาพหลักอย่างเดียวก่อนว่าโอเค มีจุดไข่ปลาด้านขวามือองค์พระ สวัสดีครับ ตอนนี้หนุ่มก็มาถึงที่แหลมฉบังแล้วนะครับ วันนี้หนุ่มนัดกับ พี่อู๊ดไว้พี่นัดรับพระนะครับ หนุ่มไม่เคยเจอพี่อู๊ดเลย แต่ว่า ถือว่าเราเป็นกัลยาณนิมิตซึ่งกันและกันนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปหาพี่อู๊ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพูดคุยแล้วก็จะมอบพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ ที่เป็นแตกลายงาที่หนุ่มเคยพูดเอาไว้ใน ช่องของหนุ่มนะครับ ผมเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยนะครับ พี่อู๊ดสวัสดีครับ รอนานไหมครับพี่
ครับสักพักแล้วครับ
ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะพี่นะ
ได้ครับผมได้ครับ
ครับผม โอเค วันนี้ดีใจมากเลยพี่
ผมก็ดีใจเหมือนกัน
เป็นคนแรก ที่ได้รับ นัดพระกับหนุ่ม
ครับผม
นะครับ ถือว่าเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผม แต่ว่าหนุ่มอะโดยปกติทั่วไปเวลาหนุ่มจะส่งมอบหนุ่มก็จะอธิบายให้เพื่อนๆ FC ฟังด้วยว่า
ครับ
พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยความเป็นมาของการจัดสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อเราจะได้ร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนาทางอ้อมนะครับน้องนะพี่เนาะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่อุ๊ดนิดก่อนละกันว่าพี่อุ๊ดเป็นคนจากจังหวัดที่อื่นมาทำงานที่นี่หรือว่า
เป็นคนที่อุดรครับ
อ๋อ
มาทำงานที่นี่
ดีครับดีฮะ
ครับผม
เยี่ยมเลย ได้ จริงผมว่าเชื่อว่าคนอุดรก็รู้จักสมเด็จพุฒาจารย์โตอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆมีลูกค้าผมทางภาคอีสานเยอะ นะครับที่เช่าพระแล้วก็ภาคใต้ก็เยอะ จริงๆเอาเป็นว่า ทั่วประเทศไทยอะครับ
ครับผม
ศรัทธาพุฒาจารย์โตทั้งนั้นเลย
ยิ่งมาดูช่องพี่หนุ่มเนี่ยผมยิ่งยิ่งยิ่ง
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
ยิ่งศรัทธามากเลยครับผม
ไงผมฝากช่องหมาหอนวัดระฆังด้วยนะอันนี้
<laughs> ครับ ครับผม
เป็นๆเลยนะ อันนี้ของจริงนะครับไม่
ครับ ครับ
เราไม่มีการนัดแนะกันเนาะ
ไม่มีการนัดแนะครับเพราะ
คือนัดกันโทรกันไม่เคยเจอหน้ากันก็มาเลย
บังเอิญ เคลียร์ดูเห็นพี่หนุ่มกำลัง เข้าไปน่าจะไปดูรุ่น151อะไรสักอย่างนี่แหละ
รุ่นอนุสรณ์ 151 ปี
ครับผมก็เดินดูจบแล้วดูไปเอ้าไปเห็นว่ามีแจกพระอะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ลองพิมพ์ไปดูดีกว่า
นะจริงหรือเปล่าอย่างนี้ใช่
พี่หนุ่มแจกจริงหรือเปล่าอะไร
แจกจริงหรือเปล่านี่อันนี้ของจริงนะคือไม่มีการนัดแนะแล้วก็แจกจริงๆมาจริงๆมีไม่มี
เออ ใช่ น่าจะ3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มนะผมทักไปน่ะ
ผมตอบตลอดถ้าผมไม่ติดงานถ้าผมไม่ติดงานนะครับ
ใช่
แล้วก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงจากพี่
ครับ
confirm เลยว่าผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะเพราะ
ครับ
มีบางท่านก็โทรมาพี่หนุ่มมีค่าใช้จ่ายเปล่า บอกไม่มี
ครับ
นัดเลยขอให้มีเวลาว่าง เพราะบางครั้งอ่ะมีบางท่านก็นัดเนี่ยเดี๋ยวมีลูกค้าผมอีกท่านหนึ่งจะบอกเป็นลูกค้าแล้วกันก็คือเพื่อน FC นี่แหละ
ครับ
นัดรับไว้แล้วก็บอกวันนี้พี่หนุ่มผมไม่ว่างต้องไปงานที่ต่างจังหวัดแล้วอันนี้ อันนี้ก็ต้อง
แคล้วคลาดกันไป
แคล้วคลาด
เหมือนเมื่อกี้เนี่ยผมอุ้ยตายแล้วมีงานด่วนมาว่าให้
ครับ
ไปวางบินที่
อ่าฮะ
ปลวกแดง
ครับ
ตายแล้วนัดพี่หนุ่มไว้บ่าย 2
อ่า
อันนี้ก็บ่ายโมงแล้ว
จะยังไงดี
จะไปหาพี่หนุ่มครึ่งทางคนละครึ่งทางดีกว่า
เจอพอดีเจอพอดี
เกรงใจพี่หนุ่มแล้วที่ตรงนั้นก็ไม่มีที่จะแบบ
ครับ
มันไม่มีที่จอดรถอะไรด้วยแล้ว
อ่าฮะ ครับ
พอดีเลย
แล้วพี่มีประสบการณ์เห็นบอกว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับ ที่ นับถือสมเด็จพุฒาจารย์โตบ้างไหมครับหรือว่า
ก็มีเวลาที่เราไม่สบายใจนะ
ครับ
เคยมีพระองค์หนึ่งน่าจะเป็นแบบ พิมพ์เกศชโยนี่แหละ
อ่าครับผม
แต่ไม่รู้ว่า ต้นสายปลายเหตุของพระองค์นั้นมาจากไหนผมไม่รู้
ครับผม
คือเวลาไม่สบายใจเราก็ระลึกถึงนะ
ครับผม
อธิษฐานแล้วก็มันก็มีเรื่องราวให้เราผ่านไปด้วยดีแต่ตอนนั้นอ่ะพระองค์นั้นอ่ะโดนขโมยหายไปแล้ว
โอ้โห
ผมก็เลยมาเจอแล้วเฮ้ย
ขนลุกเลย
แล้วเราไม่มีตังค์ด้วยช่วงเนี้ยเราเห็นพี่หนุ่มแจก
ครับ
เราลองพิมพ์ไปขอดูดิว่าพี่หนุ่มจะให้จริงไหมเงี้ย
เนี่ยพูดแล้วขนลุกจริงอันนี้นะหนุ่มพูดจากใจหนุ่มจริงๆนะสิ่งที่หนุ่มอยากจะนำพระสมเด็จแท้ๆจากวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นพระนองกล่องที่ไม่เคยใช้งานเลยให้ แบบบุคคลแบบพี่เนี่ย ผมอยากจะให้แบบนี้เลยเพราะว่าผมเองมีประสบการณ์เหมือนกันคือสมัยผมอายุ25เนี่ยพี่ชายผม
ครับ ครับ
มอบพระสมเด็จให้ผมองค์หนึ่งแล้วผมก็แขวนมานะฮะจนผมเนี่ย ทำงานไม่เรื่อยเป็นถึงหัวหน้างานจนมาเป็นผู้จัดการจนแบบเกษียณอายุอย่างเงี้ยครับแล้วก็บูชามาตลอดแล้วก็ ขณะนั้นน่ะพอเรารู้สึกว่าเราบูชาดีเหมือนพี่เนี่ยพออะไรแล้วไม่สบายใจก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ใช่ครับ
ผมก็ ไปที่วัดระฆังเลยแล้วก็ไปเช่าพระเก็บไว้เรื่อยๆเรื่อยๆจนใจก็นึกในใจนะวันหนึ่งอ่ะผมจะทำแบบพี่ชาย
ครับ
ทำแบบพี่ชายของผมคือมอบพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ มีคุณค่าทางจิตใจ
สุดยอดพี่หนุ่ม
ครับผมให้แบบที่พี่ชายผมเคยมอบให้ผม
ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้ของวัดระฆังนะ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ เอาจริงๆก็คือ พุทธคุณท่านเนี่ยครอบจักรวาลจริงๆ
ครับ
นะครับอย่างใครก็รู้นะหนุ่มไม่ได้อวดอ้างเนาะสมเด็จพระอาจารย์โตก็คือ เป็นเขาเรียก เป็นราชาแห่งพระเครื่อง
ใช่ครับ
ที่พระอาจารย์โตท่านสร้างเนาะ
ครับ
นะครับผมโอเคแหละทีนี้หนุ่มจะอธิบายเพื่อนนิดเดียวสั้นๆเลยไม่ยาวก็คือจะบอกว่าพระหนุ่มเนี่ยตามตำราอยู่แล้วนะครับผมก็คือ
ครับผม
เป็นอนุสรณ์100อันนี้เป็น อันนี้เป็นหนังสือรวมก็คือ ในหนังสือเนี่ยมี
122 ปี
ตั้งแต่ รุ่นแรกเลยก็คืออนุสรณ์100 ปี
ครับผม
นะครับหนุ่มไล่นิดนึงมีทั้งหมด8ปัจจุบันมีทั้งหมดเนี่ย8รุ่นตั้งแต่ปีพ.ศ.
ครับ
2515 ถึงวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ50 ปีแล้ว นะครับแต่พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยจัดสร้างแค่8รุ่นเอง ซึ่งน้อยมากนะพี่50 ปีอ่ะ
ใช่เพราะผมเคยเห็นพี่หนุ่มพูดเรื่องการสร้างอยู่ว่า
อ๋อ
นะว่า
เราจัดสร้างแต่ละครั้งเนี่ย พิมพ์นิยมเนี่ยจัดสร้างแค่300,000 องค์นะครับพิมพ์รองลงมาเนี่ยจัดสร้างแค่150,000 องค์ ถือว่าเรามีบุญกุศลต่อกันมากเพราะว่าคนที่ศรัทธาพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย
ผมคิดว่าเฮ้ยผมจะได้จากวัดระฆังจริงๆเหรอเนี่ย
จริงๆครับแน่นอนเลยแล้วก็มีคนศรัทธาเป็นล้านๆคนหลายๆล้านคนน่ะ
<laughs> ผมยังงงเลย ครับ
แต่พระจัดสร้างแค่นี้เอง นะครับผมเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะออกไปไกลเราก็มาดูพิมพ์ก่อนว่าถูกต้องไหมก่อนจะมอบให้พี่เขานะครับถ้าไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แน่แต่คนที่ติดตามช่องหนุ่มรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าไปดูเรื่องของรายละเอียดเนี่ยที่หนุ่ม ช่วยแพนกล้องให้นิดนึงครับ หนุ่มบอกกล่าวไว้เนี่ย เยอะเลยนะครับผม คือพิมพ์ที่ถูกต้องนะครับผม เราสังเกตว่ารุ่นอนุสรณ์122 ปีเนี่ยนะครับผม ซุ้มเนี่ยจะเนียนตานะครับผมเห็นไหมฮะ
ครับ
ซุ้มจะเนียนตานะ ทุกบล็อกอันนี้เป็นรุ่นอนุสรณ์102 ปีแต่มีหลายบล็อกแต่หนุ่มจะพูดถึงภาพหลักอย่างเดียวก่อนว่าโอเคมีจุดไข่ปลาด้านขวามือองค์พระนะครับผมเห็นไหมฮะนะครับเสียนจะจรดซุ้มพอดี
ครับ
นะครับ เขียงปลาจะเป็นแบบนี้ นะครับเขียงล่างพูดผิดนะครับเขียงล่างจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่ทีนี้เรื่องความคลาสสิกเนี่ยจะมีกี่บล็อกกี่อะไรเนี่ย อันนี้แล้วแต่บุญแต่วาสนาของเพื่อนๆที่จะ
อือฮึ
เขาเรียก รับชมกันต่อไปในช่องหนุ่มก็ได้คือมาศึกษาในช่องหนุ่มก็ได้ไปเลื่อนดูเข้าไปที่ช่องหมาหอนวัดระฆังนะครับผมแล้วกด
ครับ
playlist เข้าไปจะมีอธิบายไว้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นหมดเลยตั้งแต่100 ปีจนถึงณปัจจุบันคือ151 ปี
ครับ
นะครับ จะมีอยู่แค่นี้แต่ถ้าเป็นนอกสายนี้คือไม่ใช่ของวัดระฆังสายกลาง นะครับสายวัดระฆังมีเท่านี้จริงๆ เอาละ พูดเยอะไปอันนี้มาชมองค์ที่เราจะมอบให้พี่เขาจะเป็นแตกลายงาแบบหินอ่อนเลยนะจะมีความละเอียดมากมากเลยนะครับผมสวยงามนะครับตรงบล็อกตรงพิมพ์หมดทุกอย่างนะครับหนุ่มขออนุญาตนะ
ครับ
แล้วก็เรานำพระออกจากกล่องนะครับเรากดด้านข้างแบบนี้นะเป็นนิ้วชี้หรือนิ้วโป้งก็ได้เราจะใช้เล็บนะครับผมเรากดอย่างนี้นะครับผมเพื่อดันพระออกมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ครับ ครับ
นะครับเราอย่าใช้เล็บจิกขึ้นมาเลยนะฮะเพราะพระเนื้อผงเนี่ย ถ้าใช้ พระโอ้พระแบบอาจจะหลุดล่อนได้นะครับผมนะฮะเราว่าระฆังชัดเจนเนาะ
ตายางชัดจำ
ตายางชัดเจนตาระฆังชัดเจนอันนี้พระหนุ่มคัดทุกองค์ถ้าไม่สวยถ้าภาษาเสียงเรียกแท้ตาเปล่าหรือถ้าพระแท้ดูยากเนี่ยผมไม่มีอยู่กับหนุ่มเลย
ครับ
อยู่กับหนุ่มจะต้องเป็นพระสวยทุกองค์นะครับอันนี้ไปประกวดได้เลย
ครับ
นะครับหนุ่มมอบให้เนี่ยหนุ่มไม่ใช่เอาพระไม่สวยมามอบให้พระหนุ่มต้องสวยชัดแล้วก็หนุ่มรับเช่าคืนด้วย หลังจากนี้ไปนะครับอีก1 ปีถ้าพี่ต้องการใช้เงินพี่มาบอกพี่หนุ่มผมอยากปล่อยพระเอามาปล่อยให้หนุ่มนะภายใน1 ปีนะหนุ่มให้ 1,000 บาท
ครับ
แต่ถ้าหลังจากนั้นไปปี2ปี3ปี4พระขึ้นไป 4-5 พันก็มาปล่อยหนุ่มก็รับคืน 4-5 พัน นะครับโอเคหนุ่มขอมอบให้พี่อุ๊ดวันนี้เลยครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอให้ครอบครัวพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับผมเฮง เฮงรวยๆครับผม
นะครับ เฮงๆรวยๆเจริญเจริญรุ่งเรืองมากๆครับผมสาธุครับผมบารมีพุทธจารย์โตคุ้มครองพี่หนุ่มนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผม ขอบคุณครับ
รวยแสนล้านครับพี่
งั้น โอ้ขอบคุณครับและหนุ่มก็ขอ
ครับ
บุญกุศลเนี่ยนะครับให้ลูกค้าหนุ่มด้วยก็หนุ่มขอเอาบุญกุศลที่พี่เขา
ครับ
อ่านขายให้หนุ่มนะครับ มอบกับให้ลูกค้าทุกคนที่มาเช่าพระกับหนุ่มนะครับหนุ่มก็เอารายได้ส่วนหนึ่งแหละที่หนุ่มมีพูดง่ายหนุ่มก็มีพอมีกำไรบ้างไม่มากนะครับหนุ่มก็นำมาเนี่ยมาเช่าพระแล้วก็มาส่งมอบบุญต่อให้กับเพื่อนๆ
ครับผม
FC ที่เป็นลูกค้าหนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไงหนุ่มขอกราบสวัสดีและขอบคุณ
ครับ
นาทีนี้นะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับครับ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เจอผู้คนมากมายหลายหลาก อยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่